วันนี้เราจะมาทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นกันว่าข้าวเบือนะคะข้าวเหนียวแช่น้ำค่ะ เราจะโขลกให้ละเอียดเลยนะคะให้ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วไปพักไว้ก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำการโขลกเครื่องแกงต่อเลยนะคะหอมแดงค่ะพริกแห้งตะไคร้โขลกรวมกันเลยค่ะวันนี้เราใส่พริกแห้งไปประมาณ10 เม็ดนะคะเราจะทำไม่เผ็ดมากเราจะใส่เป็นพริกลูกโดดแทนนะคะ เราจะโขลกแค่พอหยาบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาพักไว้ก่อนเลยค่ะ ในส่วนของหน่อไม้สดนะคะเดี๋ยวเราจะเอาส้อมนะคะ ฉีกลงไปที่หน่อไม้นะคะให้หน่อไม้เนี่ยเป็นเส้นๆนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ใช้ส้อมนี่แหละค่ะขูดให้หน่อไม้เราเป็นเส้นๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะแข็งเราจะทิ้งนะคะเราจะไม่ทาน เราก็ตัดทิ้งเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้เราก็เอามือดึงออก เดี๋ยวเราทำหน่อไม้ให้หมดกันค่ะ หน่อไม้นะคะหลังจากที่เราเอาส้อมขูดเป็นเส้นฝอยๆเสร็จแล้วเราจะนำไปต้มนะคะอีกหนึ่งน้ำเกลือป่นค่ะจะช่วยลดความขมของหน่อไม้ เดี๋ยวเราเอาหน่อไม้ลงไปต้มเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มหน่อไม้ครบ10 นาทีแล้วนะคะปิดแก๊สเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเทน้ำออกก่อนค่ะ หน่อไม้ที่เราต้มนะคะเราเอาน้ำออกให้สะเด็ดน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในหม้อนะคะ ข้าวเบือที่เราตำไว้ค่ะ เราใส่3 ช้อนค่ะ เครื่องแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงปรุงรส เราใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา เราใส่1 ช้อนค่ะ น้ำปลาร้า เราใส่1 ทัพพีกันค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำใบยะนางค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีนะคะ เราชิมรสชาติก่อนเลยนะคะเรายังไม่ใส่หมูสามชั้น หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะรสชาติก็จะมีความนัวจากน้ำปลาร้านะคะมีความเค็มเล็กน้อยนะคะ ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วหมูสามชั้นค่ะหมูสามชั้นเนี่ยเราจะหั่นชิ้นบางๆนะคะเราจะไม่หั่นชิ้นใหญ่จนเกินไปนะคะ นี่ค่ะหั่นชิ้นบางๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ในส่วนของข้าวเบือนะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีข้าวเหนียวนะคะสามารถใช้ข้าวเจ้าได้นะคะ ใบมะกรูดค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะตอนนี้เพิ่มความหอม เดี๋ยวเรานำไปตั้งเตาแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งเตานะคะ ต้มจนน้ำงวดลงนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ค่ะ เปิดฝาลองคนนะคะ เราต้องหมั่นคนหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวเบือจะติดก้นหม้อ เดี๋ยวรอให้น้ำแห้งลงอีกนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะเราใส่ข้าวเบือไว้เดี๋ยวก้นหม้อเราจะไหม้ เปิดฝาดูกันอีกรอบนะคะ ตอนนี้หมกหน่อไม้ของเราก็แห้งใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบแมงลัก ต้นหอม พริกกะเหรี่ยงลงไปค่ะ คลุกเคล้า หมกหน่อไม้ของเรานะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ ใส่ผักเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะทานคู่กับข้าวเหนียวนะคะ